อืม ช็อกโกแลตของโปรด กินแค่นิดหน่อย นานๆที เธอชอบด้วยหรือเปล่า ดีโบ งั้นเหรอ สุนัขกินช็อกโกแลตไม่ได้นะ เพราะจะทำให้ปวดท้อง ฮึมสงสัยจังว่าช็อกโกแลตแท่งมีวิธีทำยังไง เป็นความคิดที่ดี เราสามารถเข้าไปในโรงงานช็อกโกแลตเพื่อหาคำตอบ ฉันต้องมีปีก โฮเวอร์คราฟต์แล้วก็ใบพัด ยืนยัน ปีก โฮเวอร์คราฟต์ใบพัด เปิดบลิปปี้สเตชันย่อส่วนแล้วนะ บลิปปี้โมบิลพร้อมออกผจญภัยแล้ว ไปหาช็อกโกแลตแท่งในโรงงานช็อกโกแลตกันเถอะ
ว่าไงจ๊ะ เอ้า เธอไม่ใช่เมล็ดโกโก้นี่ ฉันต้องใช้มันเพื่อเริ่มต้นการทำช็อกโกแลตแท่ง
<laughs> ผมไม่ใช่เมล็ดโกโก้ครับ ผมชื่อบลิปปี้ และนี่คือดีโบครับ
หวัดดีบลิปปี้ หวัดดีดีโบ <laughs> ฉันคือช็อกโกแลตแท่งบาร์บยินดีต้อนรับสู่โรงงานช็อกโกแลตของฉัน
ขอบคุณครับบาร์บผมอยากดูวิธีการทำช็อกโกแลตแท่ง พวกเราไปกับคุณได้ไหมครับ
ได้แน่นอน ทุกสิ่งเริ่มต้นจากเมล็ดโกโก้ ฮึบ อ่ะ เมล็ดพวกนี้มาจากต้นพืช
แล้วจากเมล็ดกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งได้ยังไงครับ
พวกเขาต้องผ่านการเดินทางนิดหน่อย ก่อนอื่นล้างเมล็ด จากนั้นเมล็ดโกโก้จะผ่านการอบและคั่ว จากนั้นก็นำมาบดจนกลายเป็นผงเล็กจิ๋ว ฮึบจากนั้นนำผงของเมล็ดมาผสมกับน้ำตาลและนมเพื่อช่วยให้หวานละมุนลิ้น อ่าฮะ
มาเลยดีโบ ได้เวลาเล่นสกีแล้ว ไม่เหรอ แต่มันสนุกนะ วู้ว้าว ดีโบกลายเป็นช็อกโกแลตแท่ง
หลังจากทำให้ช็อกโกแลตแท่งเย็นและเป็นรูปแท่ง เราก็นำมาห่อ และมันก็พร้อมแล้วแตนแตน
ว้าว พวกคุณดูเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วผมก็ได้คำตอบสำหรับคำถามของผมแล้ว ว่าช็อกโกแลตแท่งมีวิธีทำยังไง นำเมล็ดโกโก้มาล้าง ให้ความร้อน บด ผสมกับนมและน้ำตาล แล้วทิ้งไว้ให้เย็น จนกลายเป็นช็อกโกแลตแท่ง อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ ขอบคุณสำหรับทัวร์แสนหวานนะครับ คุณบาบ
ยินดีจ้า ลาก่อนนะบลิปปี้
ลาก่อนครับ